สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ EP นี้ชัยจะนำเสนอแนวทางของ มหาลาภนะครับ การนำเสนอทุกตัวเลขนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เป็นแนวทางเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับกับเลขมหาลาภนะครับกับ มหาลาภนะครับ รอบนี้นะครับให้กันแบบชัดๆเห็นกันแบบชัดเจนเลยนะครับจะเป็น เด่น 3 และก็เด่น 8 นะครับหรือว่าเด่น 3 รอง 8 ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นชุด 2 ตัวครับจะเป็น 3 2 8 0 8 6 3 5 3 9 8 9 แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุด 3 ตัวนะครับก็ จะมี 2 3 9 ขออภัยครับ 2 3 8 3 9 5 6 2 8 1 8 5 นะครับนี่ก็คือชุด 3 ตัว เด่นๆที่ เรียกได้ว่าน่าจับตามองก็ได้นะครับต่อไปเป็นเลขผีบอกนะครับเลขผีบอกก็จะให้เด่น 3 มา ชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็น 3 6 7 0 5 7 ส่วน 2 ตัวจะเป็น 3 1 3 7 0 5 แล้วก็ 07 นะครับ ไปดูชุด ท้ายนะครับชุดปกหลังนะครับของ มหาลาภนะครับแนวนี้จะเป็นของอาจารย์ เทพสถาพรนะครับให้เด่น2รอง9มานะครับก็จะมี 2 3 2 9 9 2 ตัวก็จะเป็น 97 นะครับส่วนชุด 3 ตัวจะ มี 2 4 7 แล้วก็ 9 6 3 นะครับ ไปดูฟันธงนะครับอันนี้ ฟัน 8 มานะครับก็จะได้ เป็น 8 2 8 3 แล้วก็ 8 7 นะครับ ต่อไปครับเป็นแนวทางเส้นทางรวยนะครับแล้วก็ เซียนนะครับเส้นทางรวยจะให้เด่น 3 มาจะเป็น 3 1 แล้วก็ 38 ส่วนเซียนนะครับจะเป็น เด่น 9 9 1 9 2 แล้วก็ 98 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นฟ้าสั่งรวยนะครับ รอบนี้ให้เด่น 7 มาก็จะมี 7 0 7 2 7 9 ส่วนชุด 3 ตัวจะเป็น 2 7 6 นะครับ ต่อไปเป็นเลขด่วนนะครับ ให้เด่น 6 มา 6 2 6 5 6 9 ส่วนชุด 3 ตัวจะเป็น 6 5 8 ครับ ต่อไปนะครับเป็นมหารวยนะครับ ให้เด่น 2 8 3 มาชุด 2 ตัวจะเป็น 2 0 3 5 8 6 7 4 ต่อไปนะครับเป็นคุยเฟื่องเรื่องตัวเลขนะครับ รอบนี้นะครับสำหรับ งวดประจำวันที่ 16 นี้นะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเด่น 1 3 4 และก็ 7 นะครับ หลัก 10 เด่น 0 2 6 8 หลักหน่วยเด่นก็จะเป็น 2 5 1 และก็ 6 สังเกตดูนะครับเป็น ชุดที่ มีตัวเลขวงกลมนะครับ เป็นวงกลมไว้จะเป็นเลขเด่นสุดนะครับในรอบนี้นะครับ ไปดู 2 ตัวล่างนะครับ หลัก 10 เด่นจะเป็น 0 4 5 9 หลักหน่วยเด่น 1 3 6 8 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเลขที่วงกลมเป็นตัวเลขที่เด่นสุดครับ ต่อไปเป็นอาจารย์เจ้าพ่อมหาลาภนะครับ รอบนี้ให้ เด่นกับรองมานะครับ เด่น 5 นะครับ รอง 8 แล้วก็ 2 นะครับ ไปดูชุด 3 ตัวนะครับ จะมี 1 8 2 6 1 8 2 5 6 6 8 9 5 8 7 5 0 9 นะครับ ไปดูชุดต่อไปกันเลยนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด 2 ตัวนะครับ 5 9 8 9 2 8 2 5 8 6 5 6 5 4 8 1 2 4 2 3 8 0 5 2 ไปดูแนวทางต่อไปกันเลยนะครับ แนวทางฟันธงนะครับ รอบนี้ก็จะให้เด่น 8 กับเด่น 4 มานะครับ เด่น 8 ก็จะเป็น 89 86 แล้วก็ 85 ส่วนเด่น 4 ก็จะเป็น 48 45 43 นะครับ ต่อไปเป็นสูตรของอาจารย์ประสิทธิ์นะครับ ชุดเด่น 5 นะครับ ชุดเด่น 5 ก็จะให้ 3 ตัวมานะครับ 3 5 4 8 4 3 5 4 8 5 6 3 ครับ ต่อไปเป็นชุดรองนะครับ ก็เลข 3 เลข 6 นะครับ ชุด 2 ตัวก็จะเป็น 59 68 69 58 56 53 61 67 ครับ ต่อไปฟ้าประทานนะครับ ตัวเต็ง 2 รอง 6 นั่นก็คือเด่น 2 รอง 6 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ เห็นตัววงกลมทึบๆนะครับ จะเป็นตัวที่เด่นสุดน่าจับตามองนะครับ ก็จะมี 27 23 28 29 67 63 68 69 07 30 08 และก็ 09 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นพุทธคุณเหล็กไหลนะครับ เด่นสุดก็จะเป็น 3 รอง 2 นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด 2 ตัวนะครับ ตัวเลขที่วงอยู่ในวงกลมนะครับ จะเป็นตัวเลขที่เด่นและก็น่าจับตามองนะครับ จะมี 36 35 34 37 25 24 แล้วก็ 27 รวมไปถึงอีกตัวหนึ่งก็คือ 26 นั่นเองนะครับ ชุดจัดหนัก 3 ตัวนะครับ จะเป็น 936 926 925 935 926 ก็น่าจับตามองนะครับ ไปดูเลขคัมภีร์หวยนะครับ เด่น 3 รอง 2 เช่นเดียวกันนะครับ เด่น 3 นะครับ เลขที่อยู่ในวงกลมนะครับ จะเป็นเลขที่เด่นนะครับ และก็น่าจะจับตามองเช่นเดียวกันนะครับ เด่น 3 จะให้ 38 30 36 39 35 31 ส่วนเด่น 2 จะเป็น 28 20 26 29 25 21 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับที่น่าจับตามองเดี๋ยวขออนุญาต พูดถึง ชุดที่ อยู่ในวงกลมก่อนแล้วกันนะครับเป็น 938 930 928 920 926 936 926 กับ 936 ก็ น่าจับตามองอยู่นะครับส่วนเลข อีกชุดหนึ่งนะครับที่ไม่ได้อยู่ในวงกลมก็จะเป็น 939 929 935 925 921 931 นะครับ ส่วนชุดโคตรรวยนะครับก็จะเป็น 938 928 930 920 936 926 นะครับ ต่อไปเป็นมหาเลขธงชัยนะครับงวดประจำวันที่ 16 เด่นสุดก็คือเด่น 0 รอง 1 นะครับ ไปดูกันที่ชุด 2 ตัวนะครับจะมี 93 92 96 95 และก็94 นะครับต่อไปจะเป็นชุดที่อยู่ในวงกลมนะครับเป็นเลข เด่นที่อยู่ในวงกลมที่น่าจับตามองนะครับ03 02 06 05 04 13 2 21 12 นะครับแล้วก็16 15 14 ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกด ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ